เรามาเก็บแหนแดงกันค่ะ เอาแหนแดงนะคะ ไปให้ปลากันค่ะ นะคะ แหนแดงนะคะ เก็บแหนแดงนะคะ ไปให้ปลาที่บ่อนะคะ เวลาถ้าเราเก็บ ออกเนี่ยมันก็จะขยายพันธุ์ได้เยอะขึ้นเร็วขึ้นนะคะ เราก็ใส่ขี้ เขาเรียกว่าอะไรนะ ปุ๋ยคอกนะคะ แหนแดงมันจะขยายพันธุ์ดีมากเลยถ้าใส่ปุ๋ยคอกนะคะ นะคะ โอ้นี่ได้เยอะอยู่เหมือนกันนะคะ เดี๋ยวเรา เก็บแหนแดงนะคะ ไปใส่บ่อปลานะคะ ให้ปลากินนะคะ ปลาก็ชอบกินด้วย นะคะแหนแดงค่ะ ค่ะ เยอะเหมือนกันนะ แหนแดง งามเลยค่ะ แหนแดง เอาไปให้ปลาค่ะ ปลาที่บ่อนะคะ เอาไปลงบ่อค่ะ แป๊บเดียว ไม่เกิน 3-4 ชั่วโมงค่ะ หมด ปลามันก็กินพืชนะคะ เราสามารถ ตัด เรียกว่าตัดหญ้านะคะหญ้าโยนลงบ่อได้นะคะ พวกหญ้าสด เนี่ยปลาก็กิน นะคะ นี่ก็มี เรียกว่า พอนี่เราก็เอาน้ำตรงนี้ค่ะ ไปรดต้นไม้ต่อนะคะ เราก็ใส่ปุ๋ยคอกใส่ปุ๋ยอะไรนะคะ แล้วก็เอาไปรดน้ำต้นไม้ต่อ นะคะ เราก็จะได้ ปุ๋ยด้วยนะคะ <laughs> แหนแดง เดี๋ยวเราเอาแหนแดงนะคะ ใส่บ่อปลานะคะ ให้ปลากินค่ะ แหนแดงที่เราเก็บมาค่ะ นี่เราก็ เอาแหนแดงนะคะ เดี๋ยวลงบ่อสักหน่อยนึงนะ ให้ปลากินค่ะ แล้วก็โยนเลย โยนลงบ่อเลยค่ะ ให้ปลากิน เป็นอาหารปลาอย่างดีเลยค่ะ ไม่นานนะคะ ไม่กี่ชั่วโมงหรอก ก็หมดแล้ว ปลาชอบเลย เพราะว่าเราเลี้ยงปลา ปลากินพืชนะคะ เราจะปลูกบัวปลูกอะไรไม่ได้เลย ปลูกที่เป็นพืชน้ำไม่ได้นะคะ ปลากินหมดค่ะ ไม่เหลือ จอกจอกนะคะ เอามาใส่ เอามาลงบ่อ นะคะ ปลาก็กินหมดเลยนะคะ ดอกจอก นะคะ เนี่ย นะคะ ปลาก็กำลังและเริ่มมากินกันแล้วค่ะ นะคะ เนี่ย ปลาก็เริ่มมากินกันแล้ว แหนแดงนะคะ เนี่ย เดี๋ยวสักพักนะคะ ปลาก็จะมากิน ไม่นานนะคะ เดี๋ยวก็หมดบ่อ <laughs> เอาแหนแดงให้ปลากินนะคะ ตอนนี้ปลาก็เริ่มมากิน แหนแดงแล้วค่ะ ค่ะ เริ่มดุบดิบดุบดิบแล้วนะคะ เนี่ยปลาเริ่มมากินแล้วค่ะ นะคะ เราปลูก พืชน้ำไม่ได้เลยนะคะ ปลากินหมดนะคะ เนี่ย ปลาในบ่อก็เริ่ม ขึ้นมากินแล้วเนี่ย เริ่มดุ้มดิ้มดุ้มดิ้มแล้วค่ะ เริ่มมากินแหนแดงแล้วค่ะ เนี่ย ปลูก เรามีแหนแดงนะคะ แล้วก็เพาะไว้อีกบ่อหนึ่ง แล้วก็ เอามาใส่บ่อปลาค่ะ ให้ปลากินนะคะ เนี่ย เราก็ประหยัดต้นทุนในการเลี้ยงนะคะ ให้อาหารเม็ดบ้าง แล้วก็เนี่ยพวกหญ้านะคะ หญ้าสด พวกหญ้าแห้งเนี่ย เราโยนลงบ่อได้นะคะ ปลาก็กินนะคะ เวลาเราไม่ได้อยู่สวนนานๆอย่างเงี้ย เราก็โยนตัดหญ้าตัดอะไรเนี่ยค่ะ โยนลงบ่อไว้เลยนะคะ ปลาก็จะมีเขาเรียกว่ามีอาหาร มีคลังอาหารในบ่อนะคะ เราก็สามารถตัดหญ้านะคะ กองไว้แบบข้างบ่อนะคะ ให้ปลามากินได้นะคะ พวกหญ้าแห้งหญ้าสดนะคะ เนี่ยพวกต้นหญ้าอย่างเงี้ยค่ะ หญ้าแห้งใบเงี้ย ตัดเสร็จแล้วก็โยนลงบ่อนะคะ ค่ะ แต่ว่าก็อย่าเยอะเกินไปนะคะ เดี๋ยวคารวะก๊าซออกซิเจนมันในน้ำเยอะเกินไปทำให้ปลาตายได้นะคะ ก็ต้องพอประมาณค่ะ นะคะ ปลาก็เริ่มมากินแล้ว นะคะ เนี่ยมากินแหนแดงนะคะ ดุ้มดิ้มดุ้มดิ้มนะคะ แล้วก็ เราก็แบบอยู่ในสวนนะ ก็มีความสุขนะคะ มาดูปลา เนี่ยดูต้นไม้นะคะ เดือนหนึ่งเรามาดูสวนเดือนละครั้ง แล้วก็ มาให้อาหารปลา มาดูปลา มาเปลี่ยนบรรยากาศ มาทำสวน มาพัฒนาในพื้นที่ของเรานะคะ เราก็ทำงานกรุงเทพด้วย แล้วก็ ทำสวนไปด้วยควบคู่กันไป เดือนหนึ่งเราก็หยุดงานกรุงเทพนะคะ มาปลูกต้นไม้ไว้นะคะ นี่เราทำสวนก็แบบ รอวัยเกษียณเนาะ แล้วก็ทำควบคู่กันไปทั้งงานประจำแล้วก็งาน ในอนาคตของเรานะคะ เราก็ต้องทำควบคู่กันไปค่ะ เพราะว่า เรามีต้นไม้ก็เหมือนเป็นบำเหน็จบำนาญให้เรา ในวัยเกษียณตอนแก่เรานะคะ พอเราเนี่ยเราสร้างตรงนี้ไว้นะคะ พอวันหนึ่งวันเกษียณอายุ 50-60 เงี้ย เราก็จะมาอยู่แบบชิลๆมานั่งดูปลา มานั่งเก็บ ผลไม้ที่เราปลูกเองอย่างเงี้ย เราเก็บผักเก็บอะไรที่เราปลูกเองในสวนของเรานะคะ เราก็แบบไม่ต้อง มีผลไม้มีผักมีอะไรกินเองนะคะ เราแบบไม่ต้องเสียตังค์ซื้อค่ะ นะคะ อันนี้ก็เนี่ยปลาเนี่ยปลาเริ่มมากินเยอะแล้วนะคะ เนี่ยรอบๆบ่อเนี่ยก็มีนกมาทำรังนะคะ เนี่ยรอบๆบ่อเนี่ยเห็นไหมคะ มีนกมาทำรังนะคะ ตั้งหลายรังเลยนะ เดี๋ยวนะจะซูมให้ดูค่ะ เนี่ยคือรังนกนะคะ เนี่ย คือรังนกนะคะ 6-7 รังเลยนะคะ เนี่ยข้างขอบบ่อเนี่ย ในกอหญ้าเลยเนี่ยเขาทำรังในกอหญ้าเลยนะคะเนี่ย 6-7 รังเลยนะคะ เนี่ยรังนก เนี่ยรอบๆบ่อเนี่ยก็มี หญ้ามีอะไรนะคะ มันก็แบบธรรมชาติเนาะ ต้นหญ้าเนี่ย หญ้าเนี่ยเราก็แบบปล่อยให้ขึ้นคุมเลยนะคะให้คุมพื้นที่สวนของเรา นะคะ เดือนหนึ่งเราก็มาตัดหญ้าครั้งหนึ่งแล้วเวลาเราตัดหญ้าเนี่ยมันก็เขาเรียกว่า หญ้ามันก็คุมดินเนาะได้วัชพืชแล้วก็ได้ปุ๋ยด้วยนะคะ เราทำอย่างเงี้ยทุกปีทุกปีนะคะ ก็ทำให้ดินเราดีขึ้นนะคะ เพราะดินเรามันเป็นดินทรายนะคะ ดินที่แบบว่าปลูกอะไรก็ไม่งามนะคะ มันก็จะดินเนี่ยอันนี้ที่ของเพื่อนบ้านนะคะ เขาก็จะ แบบไม่ให้มีวัชพืชเลยนะเขาก็จะแบบสะอาดเอี่ยมเลยนะคะเขาก็ต้องซื้อปุ๋ยซื้ออะไรมาบำรุงต้นไม้เขาแต่เราอะค่ะเราก็ใช้แบบธรรมชาติอินทรีย์ค่ะไม่ซื้อปุ๋ยนะคะ ทุกอย่างเนี่ยเราใช้ปุ๋ยธรรมชาตินะคะ ใช้พวกขี้ไก่ใช้ปุ๋ยคอกอย่างเงี้ยนะคะ เนี่ยดูต้นไม้เรา ค่ะ เนี่ยข่า เนี่ย แล้วก็ปล่อยให้มันรกๆอย่างเงี้ยค่ะ นะคะ เนี่ยเราถางพอเราถางเนี่ยมันก็คลุมดินนะคะ เวลาเรารดน้ำอะไรอย่างเงี้ย เวลาเราเดือนหนึ่งเรามาครั้งหนึ่งใช่ไหมคะ มันวัชพืชคลุมดินอยู่มันก็จะแบบมีความชุ่มชื้นในดินก็ทำให้ต้นไม้เรา ไม่เหี่ยวไม่แห้งไม่ตายอย่างเงี้ย แต่ก่อนนะแบบไม่มีวัชพืชเลยนะคะ ปลูกต้นไม้ปลูกอะไรก็ตายนะคะ ต้องมาซ่อมทุกปีเลยนะคะเนี่ยพอหน้าฝนเนี่ยก็มีหญ้าขึ้นมาเต็มนะคะ แล้วก็ปล่อยแล้วก็ถางหญ้านะคะ ค่ะ ถางหญ้า แล้วก็คลุมดินตอนนี้ก็เริ่มมีไส้เดือนนะคะ เข้ามาอยู่นะคะ เยอะขึ้นนะคะ เนี่ยขาเราปลูกไว้เนี่ย ก็งามนะคะ ก็เริ่มแตกหน่อแล้ว แล้วก็เราสามารถที่จะขยายพันธุ์ให้เยอะขึ้นได้นะคะ ปลาก็ทยอยมากินแหนแดงเรื่อยๆนะคะ ไม่นานนะคะ ประมาณ 3-4 ชั่วโมงนะคะแหนแดงที่เรา เอามาเนี่ย ก็จะเริ่ม หมดค่ะ ตอนนี้ปลาก็เริ่มมาทยอยกิน ยิ้ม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 กันนะคะ ดูปลาเพลินๆกันค่ะ เนี่ยหญ้าวัชพืชนะคะ แล้วก็ถางไปคลุมดินไปนะคะ เนี่ย อันนี้ก็ถางเลยนะคะ คลุมดินไปหมดเลยเนี่ย นะคะ ก็ได้ปุ๋ยเยอะเลยนะคะ เนี่ย เป็นวัชพืชนะคะ แล้วก็ถางลง แล้วก็ปลูกข่าปลูกตะไคร้ปลูกอะไรของเราไปนะคะ ก็ปลูกไปแบบนี้แหละค่ะ แบบรกๆนี่แหละ เนี่ยค่ะ อันนี้ก็ต้นไผ่ ไผ่ เพชรน้ำผึ้งนะคะ ที่แบบว่าหน่อกินสดได้นะคะ แบบไม่ แบบหน่อไม่ขมค่ะ สามารถกินสดได้ค่ะ หน่อไม้ ต้นไม้ นะคะ กอไผ่ค่ะ 3 กอ อันนี้ก็สั่งออนไลน์มานะคะ